บิสมิลลาห์ วัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลาม อะลาค็อยริค็ลกิลลาห์ วะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิ วะมันวะลาห์ ขอทักทายพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักทุกๆท่านโดยกับคำทักทายของชาวสวรรค์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้องเมื่อเราพูดถึง การถ่ายภาพหรือที่เรียกในภาษาอาหรับว่าอัตตัสวีร ซึ่งนักวิชาการเห็นต่างเป็นสองทัศนะว่า ทำได้หรือทำไม่ได้ ในทัศนะแรกเนี่ย ให้เหตุผลว่าการที่มันทำไม่ได้เพราะว่า มัน เอ่อ เป็นการตาซีม นะครับ จะเห็นได้ว่าในยุคสมัยก่อนเนี่ยมีการตัซกีร การปั้นรูปปั้นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาเพื่อ ทำการ เอ่อเป็นการรำลึกถึงคนดีที่เสียชีวิตไปแล้ว เพราะพวกเขาเป็นผู้ที่เคร่งครัดในศาสนา กราบไหว้อัลลอฮ์อย่าง ดีเยี่ยม แต่คนในยุคหลังๆคนในเจเนเรชันหลังเนี่ย ก็ไม่รู้ถึงเหตุผลนี้ ด้วยกับความโง่เขลาจึงเอา รูปปั้น มาทำการ มาทำการอิบาดะห์ทำการขอดุอาอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงเป็นเหตุผลให้ รูปภาพรูปปั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้าม อีกเหตุผลหนึ่งคือการเลียนแบบพระผู้ทรงสร้าง พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัส กับบรรดาผู้ทำการตัสวีรในวันกิยามะห์ว่า อะฮยูมาคอลักตุม พวกเจ้าจงให้สิ่งที่พวกเจ้าสร้างขึ้นมา มันมีชีวิตขึ้น นะครับ ตัสวีรในที่นี้กินความหมายถึง การถ่ายภาพ การปั้นรูปปั้นสิ่งมีชีวิตการแกะสลักสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็น แกะสลักจากไม้หรือว่าจากหินก็ตามหรือการวาดภาพสิ่งมีชีวิต แต่ใน ทัศนะที่สองแยกระหว่าง การถ่ายภาพกับ การปั้นรูปปั้นการแกะสลักการวาดภาพสิ่งมีชีวิตแยกกัน และถือว่าการถ่ายภาพเป็นสิ่งที่อนุญาต นะครับ ซึ่งให้เหตุผลว่าการถ่ายภาพคือการตกกระทบของแสงการสะท้อนเงา เราไม่ได้เลียนแบบพระผู้ทรงสร้างแต่เรานำเอาสิ่งถูกสร้างของพระองค์มา มาคัดลอกมาทำการนะซัค นะครับ คัดลอกจากของจริงมาเป็นภาพถ่ายเท่านั้นเอง ซึ่งท่านเชคมุฮัมมัดศอเลห์อัลมุนัจญิด ฮะฟิซะฮุลลอฮ์ได้ อธิบายแง่มุมต่างๆของการถ่ายภาพไว้ดังนี้ครับประการแรกก็คือ ถ่ายเท่าที่จำเป็นเท่าที่มีฮาญะห์ มีความจำเป็นมีเหตุผล นะครับ เพราะ ประเด็นของการถ่ายภาพเนี่ยมันสร้างฟิตนะห์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟิตนะห์ของการอวด โฉมของบรรดาสตรี ไม่ว่าจะเป็นฟิตนะห์ การ อวดเอาเราะห์ต่างๆเนี่ย หรือ ไม่ใช่เพียงแค่ฟิตนะห์ของหญิงสาวเท่านั้น รวมถึงฟิตนะห์ของชายหนุ่มด้วย ที่บางทีก็ ส่งผลร้ายกับ ผู้มอง ซึ่งเป็นเพศตรงข้าม นะครับ หรือในประเด็นของการใส่เอฟเฟกต์การ ใส่ความงดงาม ความหล่อเหลาเกินความเป็นจริงเนี่ย ทำให้หน้าใส ให้ปากแดง ก็เป็นฟิตนะห์อย่างหนึ่งได้ นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรามักจะพบมากใน โลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น ทาง TikTok หรือว่าทาง Instagram หรือว่าทาง Facebook ก็ตาม นะครับ เราก็ต้อง ช่วยกันระมัดระวังในเรื่องนี้ หรือการไลฟ์ เรื่องราวต่างๆ การถ่าย ภาพ ผู้หญิงไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ แล้วถ่ายภาพว่าฉันอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะ อาจจะเป็นช่องทางการ ฉกฉวยแย่งชิง การ ลักขโมยจากมิจฉาชีพก็ได้นะครับ งั้นเราต้องระวังให้มาก หรือในเรื่องของความลับภายในบ้านเนี่ย พี่น้องลองคิดดูครับ อิสลามมีบทบัญญัติให้ ขออนุญาตก่อนที่จะเข้าบ้านของผู้อื่น นั่นก็เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ จะได้รักษาความเป็นส่วนตัว ความเป็น ความลับของภายในบ้านของคนในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นออเราะห์ไม่ว่าจะสิ่งต่างๆในบ้าน เพราะว่าการไลฟ์สดการถ่ายภาพจนมากเกินไปเนี่ย มันทำให้เกิดการ อินติฮากุล อินติฮากุล คุซูซียะห์ การละเมิดความเป็นส่วนตัวได้ หรือแม้กระทั่งการ วิพากษ์วิจารณ์บุคลิกร่างกายของผู้คน หรือจะเป็นการอิคติรากุลญะวาลาต การแฮ็กโทรศัพท์ การขโมยข้อมูลภายใน โทรศัพท์ หรือการสอดส่อง สอดรู้สอดเห็นเรื่องราวของผู้คนเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่จะต้องย้ำเตือนกันให้ออกห่างนะครับ หรือจะเป็นการถ่ายภาพต่างๆเพื่อ อวดความร่ำรวย การมีชีวิตต่างๆ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันเป็นการทำร้ายจิตใจของผู้คนที่ยากจน นะครับ วัลอียาซุบิลลาห์ หรือประเด็นของการทำอิบาดะห์ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องซุนนะห์ต่างๆการถือศีลอดซุนนะห์หรืออะไรเหล่านี้ก็ควรจะปกปิด นะครับ หรือใครจะมองว่าสิ่งดังกล่าวเป็น เป็นความดีที่ควรจะบอกต่อเป็นการเผยแผ่ความดีเป็นแบบอย่างในความดีก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับ คุณงามความดีของเราและท่านทั้งหลาย อามีนยาร็อบบัลอาลามีน สุดท้ายนี้ครับ เชคอับดุลรซากบินอับดุลมุฮซินอัลบัดรอัลอับบาดฮะฟิซะฮุลลอฮ์ได้ ย้ำเตือนถึงฟิตนะห์ของการถ่ายภาพนั่นก็คือการริยะ การโอ้อวด จะพบเห็นได้มากในมัสยิดฮารอมัยน์ ทั้งมักกะฮ์และมะดีนะห์เนี่ยผู้คน จะเปิดอัลกุรอาน แล้วให้เพื่อนของเขาถ่าย เมื่อถ่ายเสร็จก็ปิดอัลกุรอานโดยที่ไม่ได้อ่านแม้เพียงอักษรเดียว บางคนทำการละหมาดบางคนทำการขอดุอา เมื่อเพื่อนของเขาถ่ายเสร็จเขาก็เลิกทำความดี โดยที่เป็นนี่คือการหลอกลวง วะลียาซุบิลลาห์ ขอให้เราห่างไกลจากเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ สรุปนะครับ การถ่ายภาพหรือการตัสวีรนักวิชาการมีความเห็นต่างกันจนถึงปัจจุบันนี้ ทัศนะแรกมองว่าเป็นสิ่งฮารอมทัศนะที่สองมองว่าเป็นสิ่งที่อนุญาต และตัวส่วนตัวผู้พูดเองเนี่ยจะยึดทัศนะที่สอง และเห็นว่าเป็นทัศนะที่มีความ แข็งแรงนะครับ สุดท้ายนี้ก็ย้ำเตือนถึงการถ่ายภาพเท่าที่เรามีความจำเป็นเท่าที่มีเหตุผลมีความดีงามเท่านั้นอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ได้จำเป็นมากนักเราก็พยายามทิ้งมันไปไม่ต้องถ่ายบ้างก็ได้นะครับ วัลลอฮุตะอาลาอาลัมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์